ปลัดบุญเลี้ยงเรียมทองนะครับ ได้กล่าวเปิดนะครับกล่าวเปิดแล้วก็ปล่อยตัวนะครับนักกีฬานะครับมินิมาราธอนนะครับเรียนเชิญครับผม
เปิดประตูหรือยังท่านผอ ครับก็ เรียนท่านผู้อำนวยการชนะศึกท่านผู้อำนวยการโรงเรียนตั้งใจวิทยาคมนะครับเนาะพ่อกำนันตำบลตั้งใจท่านนายก และก็นักกีฬานักวิ่งทุกท่านเนาะพร้อมแล้วเนาะ พร้อมหรือยังครับ อ๋อซ้อมมาแต่เมื่อวานบางท่านก็มานอนที่โรงเรียนแล้วใช่ไหมครับ ครับก็ ท่านผอ.กับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ตั้งใจวิทยาคมครับก็ได้มี โครงการครับตั้งใจลัดทุ่ง ตั้งใจลัดทุ่งกับวิ่งตามที่เขากำหนดเส้นทางไว้เด้อ ไม่ต้องไปลัดทุ่งเด้อ นะครับตั้งใจลัดทุ่งครับมี2ระยะครับมีระยะ5 กิโลเมตรกับ10 กิโลเมตรครับเพื่อส่วนหนึ่งก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพนะครับเอาสุขภาพมาก่อน สุขภาพดีไม่มีขายเด้อนะครับ ครับ ครับมีแต่คนแข็งแรงเท่านั้นนะครับเนาะส่วนหนี้สินเอาไว้ทีหลังดอกนะครับต้องสุขภาพดีนะครับ อ๋อห่างกันนิดหนึ่งนะครับเนาะนะครับก็เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพและก็ส่วนหนึ่งก็รายได้ส่วนหนึ่งก็เป็นการสนับสนุนการศึกษาครับโรงเรียนตั้งใจวิทยาคมของเราแล้วก็นี่คือโครงการของโรงเรียนตั้งใจวิทยาคม
เยี่ยมเลยครับผู้ใหญ่
นะครับ ก็
ครับผม
ขอขอบคุณนักวิ่งนักกีฬาทุกท่านและครับมีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับก็จะมีรอบต่อไปเนาะท่านผอ.เนาะ นะครับอันนี้ครั้งที่2ครับครั้งแรกนี่โอ้คนเยอะครับ ครั้งที่2นี่แค่อันนี้แค่จำกัดจำนวนคนนะครับอันนี้เกือบเท่าไหร่ครับเกือบ 5,000 คนนะครับ ค่อยหารเอา นะครับแล้วก็มีกิจกรรมของ To Be Number One ด้วยใช่ไหมคุณหมอ ครับมีกิจกรรมของ To Be Number One ด้วยเพราะว่าของอำเภอเมืองเราเป็นอำเภอต้นแบบนำร่องเนาะคุณหมอเนาะ ก็นำร่องให้มันถูกนะครับเนาะ นะครับก็นำร่องเป็นต้นแบบด้วยนะครับก็ขยาย เนี่ย To Be Number One นะครับ ก็คงจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับเนาะนักวิ่งก็พร้อมแล้วครับขออนุญาตเปิดการวิ่งตั้งใจลัดทุ่งครั้งที่2 2564 ณ บัดนี้ครับ
เอา10 กิโลก่อนนะครับ 10 กิโลก่อน5 กิโลถอยหลังก่อนนะครับ5 กิโลถอยหลังไปด้านหลังเลยนะครับเว้นระยะห่างนะครับ ใน
3 2 1
อ้าวไปเลยครับไปเลย โอ้เสียงดีครับขอบพระคุณนะครับท่านปลัด บุญเลี้ยงเรียมทองเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาปล่อยตัวนักกีฬามินิมาราธอนนะครับ10 กิโลนะครับ ครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญ5 กิโลครับ5 กิโลฟันรันนะครับ
ห่างกัน1 เมตรด้วยห่างกัน1 เมตรด้วย
ห่างกัน 1 เมตรครับตามมาตรการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับตลอดงานด้วยนะครับ ห่างกัน1 เมตรครับ1 เมตรขอความกรุณานะครับ
รักษาระยะห่างด้วยนะคะ ห่างกันแค่คนละ1 เมตรเท่านั้นนะคะ
คนละ1 เมตรครับงานนี้ไม่เน้น ผลแพ้ชนะนะครับงานนี้เน้นสุขภาพนะครับ เป็นการวิ่งวิถีใหม่นะครับ
ตรงนี้นะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
การด้วยการด้วย
ยังไม่ได้วิ่งนะครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
การด้วยการด้วย
ครับสำหรับ ประธานที่จะทำการปล่อยตัวนะครับในรุ่นฟันรันนะครับ5 กิโลเมตรนี้นะครับก็จะเป็น ได้รับเกียรตินะครับได้รับเกียรติอันสูงยิ่งนะครับจากท่านบัญชาสุยคงนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตั้งใจของเรานะครับอีกสักครู่นะครับ ขอความร่วมมือนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับตามมาตรการป้องกันนะครับโควิด -19 ของเรานะครับ6 นาฬิกาโดยประมาณนะครับก็จะทำการปล่อยตัวฟันรันนะครับในช่วงนี้ก็ เช็คอินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ครับในโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่าน บัญชาสุยพงศ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตั้งใจได้กล่าวเปิดและก็ปล่อยตัวนักกีฬา ฟันรัน 5 กิโลนะครับเป็นลำดับต่อไปครับ10 กิโลคนสุดท้ายครับวิ่งให้ได้ที่1นะครับเชิญครับ
เรียนท่าน บุญเลี้ยงเรียมทองปลัดปอใหญ่ท่านกำนันตำบลตั้งใจท่านรองนายก ท่านเลขานายกท่านผู้อำนวยการชนะสิทธิ์จินดาศรี ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วย ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลตั้งใจ
รัน5 กิโลเมตรนะครับสัญญาณปล่อยตัวออกแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับขอให้ทุกท่านนะครับได้รางวัลนะครับ ถอดหน้ากากได้นะครับเวลาวิ่งถอดหน้ากากด้วยนะครับเดี๋ยวหายใจไม่ทัน
วิ่ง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 10 กิโล นิดเลยนิดเลย5 กิโล นี่10 โลเร็วๆ10 โล10 โลไป10 โลไปตรงไปครับ
ไทย ขอขอบพระคุณท่านผอ.เกียรติครับผอ.เกียรติจากบ้านสังแกครับ10 กิโลแข็งแรงทีเดียวนะครับ มาแล้วครับ5 กิโลน้องเค้กครับน้องเค้ก
นะครับเนี่ยปรบมือด้วยครับ เป็นจากราชภัฏสุรินทร์นะครับเป็นอาจารย์จากราชภัฏสุรินทร์นะครับและก็รัติการจันทร์ปรุงรับไปแล้วนะครับรับไปแล้วนะครับเหลืออันดับ2ที่เดียวนะครับ ในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สุพรรณยืนนิ่งนะครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่1นะครับให้กับพานุพันธ์ตั้งจักรนะครับในรุ่นอายุ 30 ถึง 39 ปีนะครับอันนี้ดีกรีมากมายเลยนะครับเป็นแชมป์ เป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะครับแชมป์ผิดพลาดนะครับสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้อำนวยการชัยสิทธิ์ชิดชอบนะครับเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับกราบขอบพระคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่งครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการชัยสิทธิ์นะครับได้เกียรติมอบถ้วยรางวัล2ถ้วยก่อนนะครับให้กับนักวิ่งนะครับขอเรียนเชิญครับถ้วยทาง VIP ตรงนี้นะครับเชิญนักวิ่งทั้งสองท่านนะครับเป็นการ ให้กำลังใจนะพี่เนาะปีหน้าอย่าลืมมาอีกนะพี่นะโอเคนะครับวันนี้ทานหมูหันไปก่อนก็แล้วกันกราบขอบ
ซึ่งเป็นกิจกรรมวิ่งนะครับกล่าวปิดก่อนนะครับก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเรียนเชิญท่านปลัดครับ
ใส่แมสแล้วหายใจไม่ออกด้วยคุณหมอด้วย ขอไปถอดแมสนิดหนึ่งครับก็เรียนท่านผู้การชนะศึกน้องพ่อกำนันตั้งใจผู้ใหญ่บ้านท่านผู้แทนสารวัตรใหญ่ครับ แล้วก็ทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรท่านสมาชิกอบต.ท่านนายกครับคณะผู้บริหารนักกีฬานักวิ่งทุกท่านอสมด้วยเนาะวันนี้เนาะอพปรอสมนะครับแล้วก็น้องๆนักเรียนนักกีฬาทุกท่านครับก็เป็นสิ่งที่ดีกับกิจกรรมอย่างนี้ก็จะมีครั้งที่3แล้วเนาะท่านบอเนาะ ต่อไปจะครั้งต่อไปมีเนาะครับจะได้ เพราะว่าจริงๆเราจำกัดนักวิ่งเฉพาะการวิ่งเฉยๆครับแต่จริงๆเราก็เปิดโอเพนเต็มที่นะครับนะได้ช่วยกันนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการศึกษาและส่วนหนึ่งก็ไปช่วยเด็กนักเรียนนะครับ เด็กนักเรียนของเราที่ยังมีโอกาสไม่เท่าเทียมกันไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าทางโรงเรียนและคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนตั้งใจวิทยาคมก็ได้ จัดกิจกรรมอย่างนี้ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีเป็นภาพรวมของทั้งตำบลจะเห็นได้ว่ามีนักวิ่งมาทุกอำเภอนะครับมีทั้งสนมมีทั้งสตึกมีทั้งสังขะมีทั้ง ศรีนรงค์นะครับแล้วก็ในเมืองด้วยนะครับก็ขอให้คณะผู้บริหารโรงเรียนและกรรมการการศึกษาได้ทำรงกิจกรรมอย่างนี้ไว้นะท่านผอ.ชาติศึกนะครับเนาะ ถึงท่านจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ยังจัดได้นะครับ <laughs> นะครับก็ขอให้ พี่น้องนักวิ่งทุกท่านครับก็อำนวยพรให้ท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพครับขอขอบคุณครับท่านครับ